สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรา RiderAuto TV นะครับ
โย่พ่อโตครับ
โยน้องออโต้ครับ
ครับ วันนี้ผมกับออโต้ครับ เราจะมาดูเซนไคเจอร์ตอนแรกพร้อมๆกัน
โอ้
ก็จะมาดูกัน ออโต้เนี่ยสายไรเดอร์เนาะอันนี้ก็เป็นเซนไต
ใช่ อันนี้เซนไตอ่ะ
แต่ว่าที่เราต้องดูเพราะว่าเซนไตเนี้ยมันพิเศษมากเพราะมันฉลอง 45 ปีเซนไต ไรเดอร์ครบ 50 ปีถูกป่ะ แต่เซนไต45 ปีเนี่ยมันจะมีแบบจัดเต็มอลังการเขาว่ามันดีมากๆ ฉีกแนวเปลี่ยนประวัติศาสตร์เซนไตเลย พ่อก็ได้ยินมางั้นแล้วก็พูดตามเขาบอก พร้อมยังรับรองว่าในคลิปนี้ เราจะไม่มี fake ไม่มีแกล้งแน่นอน รู้สึกยังไงทำหน้าอย่างนั้น สนุกว่าสนุก
สนุก
ไม่สนุก
ไม่ถึงต่อ
โอเคนะ
โอเค
1 2 3 ไป
2 3 กด
ตัวนี้อันนี้พ่อทันนะตัวนี้ขบวน
はい、てっぺんからのバンジーはご遠慮くだ
กระโดดบันจี้จัมป์
ไม่เอานะ
โตเกียวสกายที
อะไรอ่ะ เอ๊ะอย่างอ่ะโอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอ๊ะ
ไม่ถึง5 นาทีเอาเลยเหรอ เฮ้ยไม่มีเท้าความไม่มีอะไรแต่ตัวโผล่เลยซะงั้น
ใช่อยู่ดีๆทำเรื่องไปทำเรื่องมาไม่ถึง1 นาทีด้วยซ้ำอ่ะ ศัตรูมาซะละ งง
พระเอกมาดูเป็นมิตรกับคนง่ายดีเนาะ เพลงเปิด
สรุปเป็นน้องเพลง
เซนไคเจอร์ กระบวนการ
45
ที่ 45 ของซุปเปอร์เซนไต
ปี
ว้าว พ่อกับแม่พระเอก ถ้าจำไม่ผิด ขนมเต็มเลยอะโต๊ะ
ใช่อยากกินเลยอ่ะ
知らねえけどよ。
นั่นไงศัตรู
偉大なる王、僕は閉じ天のものである。
จะสู้กันอะไรคะ
นอนแล้ว
ทำไมไม่แปลงร่างหรอก
หึ
เชื่อเจ้
ได้เหรียญของรุ่นพี่ก็จะได้พลังรุ่นพี่มาใช้ไงเนี่ยจูโอเจอร์
ตอนแรกก็บินได้เลยขอบคุณนะ
อ๋อ
เอา ดึงมันออกมาดึงดาบมันออกมา ตัวใหญ่เหรอ
เนอะ ขยายเอง ไม่ต้องขับหุ่นยนต์ด้วยโต้ แต่ ตัวเองกลายเป็นหุ่นยนต์ไปเลยไม่ต้องขี่หุ่นยนต์ด้วย
ตามมือเลย
แปลงร่างหุ่นยนต์ไปเลย แมวโต้ จบ อ่ะ มาดูจบแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
น้องก็แบบ
บอกพี่ก็มองก็มอง
ก็ชอบตอนนี้เนี่ยตอนสุดท้ายที่มันมีเหตุอ่ะ
เหรอเอาเพิ่งชอบตอนสุดท้ายอ่ะแล้วที่ผ่านมาในตอนนี้ตอนแรกชอบตอนไหนบ้าง
ก็ชอบตอนที่มันแปลงร่างแล้วก็แบบยิงบื้อๆเลยอ่ะแบบ
หมุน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 แล้วก็ยิง
บื้อๆเลยอ่ะบู บูบู
คุณพ่อชอบ ตอนที่มันเป็นหุ่นยนต์ คุณพ่อคือไม่คิดว่ามันจะ ขยายร่าง แล้วแปลงหุ่นยนต์เอง
บุ้มอ่ะแล้วก็บุ้มอ่ะ
นึกว่ามันจะแบบเรียกหุ่นยนต์มาแล้วมันก็ขึ้นไปนั่ง
ยิง
ไม่คิดว่ามันจะ
แต่ว่าจริง มันจะเป็นในสอดอะ
มีพ่นไฟด้วยนี่แล้วหางดาบด้วย
แล้วก็หางดับแล้วก็บุ้มแล้วก็หางดับ
ใช่ป่ะ พลังรุ่นพี่ก็โอเคนะ ก็ใช้อะไรอันใช้อะไรบ้างจูโอเจอร์ กับ นินเจอร์
นี่เจ้า
นินเจอร์เป็นไวใช่ป่ะฟันไววิ่งวิบวิบจูโอเจอร์มันเป็นมีปีกใช่ป่ะ แล้วก็โอเคนะดีไซน์ไงชอบไหมชอบระหว่างตัวสีแดงกับตัวพระเอกชอบไหนสีขาว
ชอบ ตัวของกูพระเอกอะ
สีขาว
นั่นแหละมันหลายสีตีตัวชอบหลาย
จริงๆสีขาวเนี่ยหน้าตามันทำมาเลียนแบบมันนี่เลยนะกระบวนการ พอจำชื่อไม่ได้มันเป็น ขบวนการที่โต้เห็นตอนแรกสุดเลยนึกออกปะมีตัวเนี้ย คุณพ่อเนี่ย คุณพ่อทันดูนะเนี่ย วันหน้าตามันดีไซน์จากตัวนี้เลย คุณพ่อทันดูพ่อดูสมัยเป็นวิดีโอ
ใช่
แล้วเจ็ตแมนต่อจากนี้พ่อก็ทันดู เจ็ตมันเนี่ยนี่ได้มันชื่ออะไร ไบโอเนี่ย อันนี้คิวเรนเจอร์พ่อทันดูสนุกมากเป็นกระบวนการไดโนเสาร์คิวเรนเจอร์
รู้แล้วอันนี้รู้แล้ว
อ่ะเต็ม10ให้กี่คะแนนตอนแรก
ตอนแรกประมาณ9คะแนน
ให้9ใช่ไหม
ไม่9
คุณพ่อนะคุณพ่อให้8เพราะมันมีช่วงกลางๆเรื่องที่ว่าแบบพ่อจะหลับเพราะว่ามันเหนื่อยไปนิดนึงนึกออกวะ
แบบนี้
แค่ตอนกลางๆเรื่องอ่ะที่มันแบบยังไม่สู้สักทีตัวหันมาถามพ่อสู้ยังสู้ยังเมื่อไหร่จะสู้สักทีเมื่อไหร่จะแปลงร่างสักทีอ่ะ
ตัวแล้วก็เมื่อไหร่จะสู้สักทีเมื่อไหร่จะแปลงร่างสักทีเนี่ย แล้วพอ
ใช่ไหม
ไม่ได้
ต้องมันแปลงร่างไม่ได้มันยังไม่มีปืน ใช่ไหมล่ะอ่ะพูดถึงปืนเป็นไงชอบปืนปะ
ชอบพูดแบบ เหมือนแบบก็
ชอบไหม
แบบ
หมุนมันหมุนฝั่งนี้
เนี่ยเขานี่บรูบอ่ะ
ชอบไหม
ถ้ามันมี สองข้างนะ แล้วมันจะแบบ
<laughs> แล้วมันจะถือยังไงเล่า
แล้วก็ไอ้นี่มันจะแล้วก็ไอ้ตัวปืนมันจะหมุนอ่ะ
อ่ะปืนเพราะว่ามันแบบ
ก็ปุ้มปุ้มดีนะ
ถ้าถามคุณพ่อคุณพ่อแบบเพราะว่ามันเด็กไปมันเหมาะกับเด็กไงแต่เราคุณพ่อเอามาถือมันก็แบบ ตลกตลกว่าแต่ถ้าเด็กเล่นอ่ะมันน่าจะโอเคเลยแต่เสียงมันแบบเสียงก็ดูแบบโวยวายโวยวายเหมาะสำหรับเด็กๆถ้าอยากเล่น
ใช่ เออไป
ไปขอคุณแม่เอาเองเพราะว่ามันนอกจากไรเดอร์มันเป็นเซนไต โอเคป่ะ
แต่ของเราเป็นสายไรเดอร์ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยมันเป็นไรเดอร์เต็มบ้านเลยเนี่ย
ดังนั้นเราก็เลย ยังไม่ซื้อไม่รู้แล้วแต่ถ้าอยากได้ไปขอคุณแม่เองโอเคครับผลออกมาก็8กับ9ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สนุกใช้ได้เลยนะ
ใช่
ก็อย่าลืมไปหาดูกันนะครับคิไคเซนไตเซนไคเจอร์
ใช่
bye bye ไปแล้วชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเรา RiderAuto TV ด้วยนะครับสวัสดีครับ
เลยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายอีกรอบเอาบ๊ายบายเอาทำไงเซนไคเจอร์ หยิบเหรียญชิมครีมจุ่มนม
จุ่ม แล้วก็กินไปทั้งมือเลย
<laughs>
<laughs> ลานะครับ